ลองนึกภาพตามนะครับ ในเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจริง ๆ คนที่เราอยากเจอที่สุดก็คือเจ้าหน้าที่ที่เก่งและเชี่ยวชาญใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่า แล้วใครล่ะที่เป็นคนสอน เป็นคนฝึกฝนผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นขึ้นมา วันนี้เราจะมาเปิดดูระบบที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความปลอดภัยของพวกเราทุกคนกันครับ คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย เพราะในวินาทีที่เป็นวินาทีตายเนี่ย ความสามารถของบุคลากรการแพทย์ฉุกเฉิน คือเส้นบางๆที่กั้นระหว่างชีวิตกับความตายเลยนะครับ แต่เบื้องหลังความเก่งกาจของพวกเขา มันมีกระบวนการฝึกฝนที่เข้มข้นมากๆซ่อนอยู่ ซึ่งเรากำลังจะเจาะลึกลงไปดูกันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย ห้องเรียนด่านหน้า ที่ที่เราจะไปดูกันว่าไอ้ความรู้ที่เรียนกันมาในตำราเนี่ย มันจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นทักษะช่วยชีวิตจริง ๆ ในสถานการณ์หน้างานได้ยังไง คือหลายคนอาจจะนึกว่าหน่วยแพทย์ฉุกเฉินหรือ อี เอ็ม เอส เนี่ย ก็คือคนที่ขับรถพยาบาลใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วบทบาทของพวกเขายิ่งใหญ่กว่านั้นมากนะครับ เขาคือแนวป้องกันด่านแรก ที่จะช่วยลดโอกาสการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร แล้วก็ป้องกันความพิการระยะยาวได้ด้วย แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ การก้าวจากห้องเรียนไปเจอสถานการณ์จริงหลังรถพยาบาลเนี่ย มันเหมือนการกระโดดข้ามเหวเลยนะ ที่น่าตกใจก็คือ มีงานวิจัยในประเทศไทยนี่แหละครับ ที่พบว่าแพทย์จบใหม่จำนวนไม่น้อยเลยนะ ที่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมจะรับมือกับเคสฉุกเฉินจริง ๆ นี่คือช่องว่างที่อันตรายมากครับ แล้วเราจะอุดช่องว่างที่ว่านี้ได้ยังไงล่ะครับคำตอบก็คือ คนกลุ่มนี้แหละครับ Preceptor หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลยนะ แต่ถ้าจะให้เรียกง่าย ๆ เขาก็คือครูฝึกภาคสนามของบุคลากรการแพทย์ฉุกเฉินมือใหม่นั่นเองครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ Preceptor ก็คือรุ่นพี่มือโปรที่มีประสบการณ์สูง ที่จะคอยประกบ คอยสอน คอยประเมินผลน้องๆ จบใหม่ตอนออกไปเจอเคสจริง พูดง่าย ๆ คือเป็นคนที่ปั้นนักศึกษาให้กลายเป็นมืออาชีพ ที่พร้อมจะช่วยชีวิตคนได้จริง ๆ ครับ การเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยไม่ใช่แค่บอกว่า อ้าวทำตามที่นะครับ มันมีหลักการของมันอยู่ อย่างโมเดลที่เขาใช้กันเยอะๆ ก็คือ one minute preceptor model ฟังดูเหมือนน้อยนะ แค่ หนึ่ง นาทีแต่ทรงพลังมากครับ มี ห้า ขั้นตอนง่ายๆ คือ หนึ่ง. ให้ผู้เรียนตัดสินใจก่อน สอง. ถามหาเหตุผลว่าทำไมถึงคิดแบบนั้น สาม. สอนหลักการสำคัญที่เอาไปปรับใช้ได้ สี่. ชมในสิ่งที่ทำถูก และสุดท้าย ห้า. ช่วยแก้ไขข้อผิดพลาดอย่างสร้างสรรค์ นี่คือโครงสร้างที่ทำให้การสอนหน้างาน มันมีประสิทธิภาพสูงสุดในเวลาจำกัดครับ ฟังดูดีเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย ระบบที่ว่าสำคัญสุดๆ นี้กำลังเจอปัญหาหนักเลยครับ เรามาดูกันว่าทำไมครูฝึกที่สำคัญที่สุดกลุ่มนี้ ถึงกำลังขาดการสนับสนุนอย่างน่าเป็นห่วง ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับ คือ Preceptor เนี่ยต้องสวมหมวกสองใบพร้อม ๆ กันเลยนะ ใบแรกคือการเป็นนักปฏิบัติการที่ต้องช่วยชีวิตผู้ป่วยภายใต้ความกดดัน และในเวลาเดียวกันก็ต้องสวมหมวกอีกใบคือการเป็นพี่เลี้ยง ที่ต้องคอยสอนและประเมินผลน้องใหม่ไปพร้อม ๆ กัน ซึ่งมันท้าทายมากๆครับ แล้วปัญหามันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ จากงานวิจัยเนี่ยเขาชี้ให้เห็นถึงแรงกดดันจากตัวระบบเองเลย ทั้งการที่ยังไม่มีมาตรฐานการฝึกอบรมพี่เลี้ยงที่ชัดเจน ภาระงานก็เพิ่มขึ้น แต่เวลาหรือค่าตอบแทนพิเศษไม่มี แถมหลายคนก็ถูกผลักให้มารับบทบาทนี้โดยที่ไม่เคยผ่านการอบรมมาก่อนเลย แล้วการสนับสนุนจากองค์กรก็ยังไม่พออีก ปัญหาเหล่านี้มันกำลังกัดกร่อนระบบจากข้างในเลยครับ คำพูดนี้ผมว่ามันสรุปปัญหาได้แบบเจ็บแต่จริงมากเลยครับ บุคลากรสุขภาพจำนวนมากถูกมอบหมายให้ทำหน้าที่พี่เลี้ยงโดยไม่เคยผ่านการฝึกอบรมอย่างเป็นทางการ ผลลัพธ์ก็คือ ความไม่มั่นใจ ความสามารถในการสอนที่ไม่เต็มที่ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ส่งผลกระทบโดยตรงไปถึงคุณภาพของบุคลากรใหม่ และนั่นก็หมายถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยทุกคน แต่ว่าในทุกปัญหามันก็มีทางออกเสมอครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดเปลี่ยนของเรื่องกันแล้ว ในส่วนนี้คือคู่มือของพี่เลี้ยง ที่จะมาพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า การลงทุนกับการฝึกอบรมที่มีโครงสร้างชัดเจนเนี่ยมันได้ผลจริง ๆ ดูตัวเลขนี้สิครับ เก้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์โอ้โห เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ นี่คือตัวเลขจากงานวิจัยที่ชี้ว่านักศึกษาเกือบทั้งหมด เห็นตรงกันว่าโมเดลการสอนแบบมีโครงสร้าง มันดีกว่าแบบเดิมๆ อย่างเห็นได้ชัดเลย นี่คือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า การลงทุนกับการฝึกอบรมพี่เลี้ยงเนี่ยมัน work แล้วโปรแกรมดีๆ เนี่ยมันต้องมีหน้าตาเป็นยังไง จากการรวบรวมข้อมูลมานะครับ เขาเจอส่วนผสมที่สำคัญเหมือนๆกันอยู่ นั่นก็คือ หนึ่ง. ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน สอง. ใช้การเรียนรู้แบบผสมผสาน ทั้งออนไลน์และภาคปฏิบัติ และ สาม. ต้องมีการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีเครือข่ายให้พี่เลี้ยงได้แลกเปลี่ยนความรู้กันด้วยครับ โอเค พอเรารู้แล้วว่าอะไรที่มันได้ผล ก็ถึงเวลามาดูพิมพ์เขียวที่จะช่วยกันสร้างเส้นชีวิตของระบบนี้ให้มันแข็งแกร่งขึ้นแล้วล่ะครับ นี่คือข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเพื่อการแก้ไขระบบจากงานวิจัย ข้อแรกเลยนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนฐานรากที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องสร้างมาตรฐานกลางระดับประเทศขึ้นมาครับ เป็นหลักสูตรที่ชัดเจน มีคุณภาพ เพื่อให้ preceptor ทุกคนได้เรียนรู้จากหลักการเดียวกัน ไม่ใช่สอนกันไปตามประสบการณ์ของแต่ละคนอีกต่อไป ข้อ สอง เรื่องนี้สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการสนับสนุนจากองค์กรแบบจริง ๆ จังๆ ครับ ต้องจัดสรรเวลาสำหรับการสอนโดยเฉพาะ ไม่ใช่ทำเป็นงานเสริม พร้อมกับให้ค่าตอบแทนและการยอมรับในบทบาทนี้อย่างสมเกียรติด้วย และข้อสุดท้ายที่เข้ากับยุคสมัยนี้มาก ๆ เลย ก็คือการเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยครับ ไม่ว่าจะเป็น e-learning ที่ทำให้เรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ หรือการจำลองสถานการณ์เสมือนจริงที่ช่วยให้ฝึกเคสยาก ๆ ได้ โดยไม่ต้องเสี่ยงกับผู้ป่วยจริงทำให้การฝึกอบรมมีประสิทธิภาพและเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะครับ ทุกอย่างที่เราพูดกันมาทั้งหมด มันสรุปได้ในประโยคนี้เลย การลงทุนในระบบพี่เลี้ยงที่มีคุณภาพ จะส่งผลโดยตรงต่อความปลอดภัยของผู้ป่วย คุณภาพการดูแลและความยั่งยืนของระบบการแพทย์ฉุกเฉินในอนาคต เห็นไหมครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องการฝึกคนนะ แต่มันคือเรื่องความปลอดภัยของพวกเราทุกคนโดยตรงเลย ผมเลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า บางทีการสนับสนุนพี่เลี้ยง คนที่อยู่เบื้องหลังเงียบๆเนี่ย อาจจะเป็นการลงทุนที่ดีที่สุด เพื่อปกป้องชีวิตของพวกเราเอง หรือเปล่าครับ